เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับ <laughs> โอ้โห
คุณภาพเสียงคุณเหี้ยมากเลยนะครับ ขากเสลดก่อนไหมครับ
ครับผมสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับกลับมาในซีรีส์ต้อมแกะกล่องในวันนี้นะครับคือตอนแรกตั้งใจว่าจะเก็บให้โต๊ะมันดูสะอาดสะอ้านแต่อย่างนี้มันก็ดูมี detail มีอะไรดีเหมือนกันนะจะได้ไม่จำเจมาเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันก่อนละกันอันนี้จากเด็กคลับนะครับเป็นสำนักพิมพ์ที่เราเคยพูดในไลฟ์ไปหลายรอบแล้วนะครับในเรื่องของคุณภาพของหนังสือการ์ตูนในการจัดพิมพ์แล้วก็ราคานี่อยู่ระดับ top class อยู่ระดับ top tier มาก ตึ้มโอเคซึ่งในวันนี้นะครับก็มีเรื่องใหม่นะครับเรียกได้ว่าตามกระแสครับบอกตรงๆ <laughs> คือเพราะว่าก่อนหน้านั้นนี่ผมไม่เคยคิดที่จะสนใจหรือว่าจะซื้อเก็บเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเห็นคนนิยมกันถล่มทลายแล้วก็กระแสตอบรับนี่คือดีๆก็เลยเฮ้ย มันเป็นยังไงวะต้องลองแล้วนี่ครับ เกิดชาตินี้พี่ต้องเทพหลายๆคนอาจจะอ๋อ ใช่ใช่ที่เป็นฉบับอนิเมะและฉายอยู่ในช่อง Muse Thailand เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับสำหรับการดูอย่างถูกลิขสิทธิ์บน YouTube ด้วยนะครับแล้วก็มีผู้คนเนี่ยให้ความสนใจในการดูการ์ตูนอย่างถูกลิขสิทธิ์กันเป็นหลักล้านเลยนะว่าเฮ้ยเจ๋งมาก รู้สึกน่าชื่นใจมากเลยนะครับแต่ว่าผมเนี่ยยังไม่ได้ดูฉบับอนิเมะนะครับเพราะว่า ด้วยความที่เป็นโรคจิตอ่อนๆอีกอย่างหนึ่งของตัวเราเองเหมือนกันก็คือเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือการ์ตูนมากๆถ้าเห็นการ์ตูนเรื่องไหนเนี่ยมันเป็น เรื่องดังนะครับอนิเมะดังเนี่ยผมก็ถ้ามันมีมังงะให้ตามเก็บผมก็จะไปอ่านเวอร์ชันมังงะมาก่อนนะครับส่วนใหญ่ ดังนั้นเรื่องนี้เนี่ยขอ sample ดูในเวอร์ชันมังงะก่อนเลยเลยกัน sample แบบเบาๆครับเบาๆ10 เล่ม <laughs> คือขอพูดอีกนิดนึงว่าความรู้สึกที่อยากจะเก็บเรื่องนี้เนี่ยตอนแรกมันเท่ากับศูนย์เลยนะครับแต่พอเห็นมีความดังของอนิเมะขึ้นมาความอยากเก็บก็ประมาณ 10% ครับส่วนอีก 40% นี่คือด้วยว่ามันเป็นการ์ตูนของค่ายเด็ก เขาทำรูปเล่มมาเทพอยู่แล้วแล้วก็ราคามันไม่ได้แพงมากคือหมายถึงว่าอย่างนี้นะครับราคา80 บาทเท่ากับมังงะในหลายๆค่ายแต่ว่ารูปเล่มแล้วก็การพิมพ์หรืออะไรต่างๆเนี่ยมันเทียบเท่ากับพวกหนังสือเล่มละ130เล่มละ120อะไรของหลายๆสำนักพิมพ์ประมาณนี้ฮะเดี๋ยวเรามาดูด้านนอกกันก่อน ชีวิตที่อยากแก้ไขใหม่ไปเริ่มอีกครั้งที่ต่างโลกนะครับต่างโลกอีกแล้วครับท่านซึ่งโอเคเข้าใจได้การ์ตูนแนวต่างโลกเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยมันเยอะมากนะครับเรียกได้ว่าไปเดินกลางตลาดการ์ตูนนี่ต้องเหยียบการ์ตูนแนวต่างโลกติดตีนขึ้นมามั่งดังนั้นเนี่ยอัตราการแข่งขันสูงมากนะครับเรื่องที่จะโดดเด่นขึ้นมาเนี่ยมันจะต้องสนุกจริงๆอ่ะดังนั้นเรื่องความสนุกค่อนข้างเดี๋ยวคาดหวังได้แต่จะลองอ่านดูก่อนลองอ่านเล่มแรกดูก่อนแล้วกันผม ส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยถ้าให้ดูแค่ตรงนี้เลยนะครับคุณภาพการจัดพิมพ์ของค่ายนี้เทพอย่างที่บอกเห็นไหมฮะเรื่องการซีลอะไรนี่คือเรียบร้อยมากแล้วก็การพิมพ์อะไรพวกนี้นะครับคมชัดอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อหาข้างในกัน ขอเวลาอ่านสักวันสองวันวันหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวผมไปอ่านเล่ม1เล่ม2ก่อนแล้วกันจะได้ โอเคว่ามัน สนุกขนาดไหน เดี๋ยวมาอัดต่อ โอเคครับ กลับมาพบกันอีกครั้ง ตอนนี้ก็เพิ่งอ่านไปได้ถึงเล่ม3นะครับ โดยที่ก็มานั่งฉุกคิดว่า มันไม่จำเป็นที่กูจะ <laughs> อ่านยันจบแล้วค่อยมาพูดถึง เพราะว่า เราพูดถึงเนื้อหาเนื้อเรื่องในนี้อะไรมากไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าตอนนี้มันเป็นการ์ตูนที่คนเขากำลังติดตามกันอยู่ในเวอร์ชันอนิเมะนะ และเราจะมาพูดอะไรมากมาย ก็เป็นการ spoil สิวะ เอาแค่เรื่องย่อก็ได้สำหรับผมอะถือว่ามันน่าสนใจดี ถึงแม้ว่าเราจะเคยเห็นแนวนี้มาบ้างนะครับ แต่ว่าอันเนี้ย เปิดมาตอนแรกๆมันถือว่าซื้อใจผมได้อยู่ ก็คือตัวเอกเนี่ย มันเป็น NEET เรียกได้ว่าเป็น NEET สวะนะครับแบบเรียกแบบตามในเรื่องเลยนะ เป็น NEET สวะอายุ 34 ปีนะครับ ก็คือไม่ทำงานทำการเกาะพ่อแม่กิน แล้วก็ล่าสุดคือพ่อแม่เสียไปญาติพี่น้องก็ไม่ต้องการ ก็ตัวเองก็เกิดความรู้สึกฉุกคิดขึ้นได้ว่าอยากจะ reset ชีวิตใหม่จังเลย รู้สึกเสียดายเวลาที่ผ่านมา อยากจะแก้ตัวใหม่อีกครั้งก็นึกถึงเหตุการณ์นู่นนี่นั่นว่าถ้าตอนนั้นเราพยายามมากกว่านี้นะ เราได้นู่นนี่นั่นเราคงจะไม่เป็นอย่างนี้รู้สึกเสียดายอยากจะ reset ใหม่ ซึ่งแน่นอนครับในการ์ตูนแนวต่างโลกจะต้องมีหน่วยงานองค์กร10ล้อต่างโลกจำกัดมหาชนนะครับแม่งมหาชนจริงๆนั่นแหละ ก็ ในนี้นะครับมันไปเจอกับพวกเด็กนักเรียนนะครับเป็นคู่รักยืนทะเลาะกันแล้วคนบ้านพ่อยืนทะเลาะกันกลางถนนแบบรถ <laughs> เป็นถนนเนี่ยสมมุติว่ารถมันจะวิ่งผ่านอย่างนี้ใช่ไหมมึงมายืนทะเลาะกันตรงเนี้ย แล้วรถ10ล้อต่างโลกแม่งก็กำลังมา พี่นี้เราก็เลยแบบว่าเข้าไปช่วยชีวิตคนที่กำลังคือจริงๆน่าปล่อยให้รถเสยแม่งตายไปหมด <laughs> ทั้งแก๊งไปเลย แม่งคือคนขับหลับอันเนี้ยโอเคคนขับหลับใช่มันอาจจะดูแย่แต่มึงมายืนทะเลาะกัน <laughs> นั่นแหละครับ แน่นอนครับตามการ์ตูนตามหลักของการ์ตูนแนวต่างโลกครับ เวลาที่มีหน่วยงาน10ล้อต่างโลกนะครับพุ่งเข้าชนเนี่ยตัวคนนั้นเนี่ยครับก็จะได้เข้าไปอยู่ในโลกอีกใบหนึ่งนะฮะก็คือเป็นแนวต่างโลกแล้วต้องเป็นแนวแฟนตาซีครับใช้เวทมนต์มีนักดาบซามูไรอัศวินแนวแบบนั้นเลยซึ่งนี่ก็เป็นตามสูตรสำเร็จของรูปแบบแนวต่างโลกครับถ้าทำผิดกว่านี้นี่คือผิดกฎแนวต่างโลก <laughs> ไม่ได้ พอตัวเอกมันไปอยู่ในอีกโลกหนึ่งเนี่ยครับมันก็เป็นเด็กแบแบะนะฮะแต่ว่าความทรงจำในสมัยยังเป็นนี้เขาก็ยังมีอยู่เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเอาละวะกูได้โอกาสแก้มือแล้ว reset ตัวเองอย่างนี้กูจะพยายามทำนู่นนี่มุ่งมั่นอะไรตั้งแต่เด็กๆให้กูเทพไปเลยอ่ะโหชื่อเรื่องแม่งเรียกได้ว่า <laughs> ก็คงจะต้องตั้งชื่อประมาณนี้นะเพราะจริงๆตอนแรกผมก็รู้สึกว่าผมไม่ค่อยชอบชื่อเรื่องอ่ะมันดูเทพซ่า007ไปหน่อยมันดู แต่ว่ะพออ่านดูแล้วเนื้อเรื่องมันก็ต้องชื่อนี้แหละ ซึ่งในเรื่องนะครับรายละเอียดก็อย่างที่เราเห็นว่ามันเป็นเด็กที่มันมีความทรงจำของตัวเองในสมัยที่ยังเป็นนีดอยู่ไงครับมันก็อาจจะมีส่วนดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ว่ามันพยายามจะทำตัวเป็นคนดีไงอย่างโมเมนต์ตอนที่มันไปเจอผู้คนโดนรังแกอยู่อันนี้คือหมายถึงเหตุการณ์ในต่างโลกนะที่มันไปเจอผู้คนโดนรังแกมันก็นึกไปถึงในสมัยชาติที่แล้วตัวเองว่าตัวเองโดนรังแกนู่นนี่นั่นมันก็เอ้ยมีความรู้สึกอยากจะ ปกป้องผู้คนที่ถูกรังแกว่ะอะไร น้ำเน่าจริงๆแต่มันเป็นเรื่องดีนะเนื้อเรื่องช่วงต้นๆมันก็จะมีประมาณนี้แหละครับซึ่งก็แล้วแต่คนชอบไม่ชอบแต่สำหรับผมเนี่ยคือเฉยๆมาโดยตลอดจนถึงเล่มที่3เนี่ยมัน พอเล่มที่3เนี่ยมันจบได้แบบค้างมากผมรู้สึกเฮ้ยไอ้บ้าเอ้ยเล่มสี่ โอเคงั้นก็แสดงว่ามันมีความน่าติดตามในระดับหนึ่งครับมันทำให้ผมรู้สึกว่า แม่งจะเป็นยังไงต่อไปวะแล้วเดี๋ยวเข้าไปอ่านเล่ม4มันจบเล่ม3ได้ค่อนข้างจะโอเคมากมันทำให้ผมรู้สึกเกิดความสงสัยและอยากจะอ่านต่อนะครับดังนั้นก็คงบอกคร่าวๆได้แค่นี้แหละแต่ว่าถ้าคนที่ชอบแนวนี้อยู่แล้วนี่ผมว่าเขาน่าจะสนุกมากแล้วมั้งเพราะว่าอย่างผมเนี่ย ที่เป็นคนเฉยๆไปค่อนไปทางไม่ชอบแนวต่างโลกอะไรแบบนี้ผมยังรู้สึกมันก็สนุกดีนะเลยนะ นี่ สิ่งที่เราจะ <laughs> แม่งกลายเป็นรีวิวการ์ตูนแล้วไม่ได้นี่สิ่งที่เราอยากจะ มารีวิวก็คือตัวรูปเล่มครับเพราะว่านี่คืออวยเป็นพิเศษสำหรับค่ายสำนักพิมพ์ Deck Press เนี่ยนะครับเพราะว่า รูปเล่มเนี่ยเขาทำดีมาตลอดทุกเรื่องอันนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหยิบมาให้ดูอย่างอันนี้นะครับบาเคโมโนกาตาริของ Dex Press เนี่ยครับรูปเล่มนี่พรีเมียมจัดๆมากครับสุดยอดแต่ว่าอันนี้เป็นราคา150 บาทนะซึ่งคุณภาพการพิมพ์มาตรฐานรูปเล่มอะไรนี่คือสู้ญี่ปุ่นได้แบบแน่นอนครับคือทำดีกว่าของญี่ปุ่นด้วย ที่บอกว่าทำดีกว่าของญี่ปุ่นนี่คือเทียบด้านราคาแล้วด้วยนะครับกับคุณภาพเห็นไหมฮะคุณภาพนี่คือล้นมากแต่ว่าการ์ตูนเขา มันไม่ใช่แนวเราซะส่วนใหญ่อะครับ กลับมาที่เกิดชาตินี้พี่ต้องเทพนะฮะนี่อย่างแรกที่ผมรู้สึกว่าเห็นในหลายๆเรื่องเลยของค่ายนี้ก็คือเขาจะทำโอบิมาด้วยตลอดนะครับโอบิคือตรงส่วนนี้ฮะ เนี่ยตรงส่วนนี้ครับ ที่ใส่มาในหนังสือการ์ตูนเราจะเห็น ในหนังสือการ์ตูนของญี่ปุ่นเนี่ยบางเล่มจะมีโอบิมา อันนี้เขาก็ทำมาด้วยนะครับสำหรับผมตอนแรกคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีประโยชน์อะไรนอกจากว่าทำให้มันเกะกะเล่นด้านในนะครับในส่วนของหน้าสีนี่ก็คือคุณภาพการพิมพ์นี่คือคมชัดแบบกริบนะครับซึ่งในเล่มเนี่ยถ้าเกิดตอนไหนมันมีหน้าสีเนี่ยนะครับของในเวอร์ชั่นไทยเราเขาก็จะทำหน้าสีตามไปด้วยเลยเห็นไหม อย่างเช่นอันนี้นะครับตอนนี้ตอนเปิดมันมีหน้าสีเนี่ยของไทยเราก็จะทำเป็นหน้าสีด้วยโดยที่ราคาก็ยังคงเดิมนะครับ80 บาท ส่วนเรื่องคุณภาพการพิมพ์นะครับของค่ายนี้คือคมชัดแบบกริปตามญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชื่นชอบมากเลยนะฮะณจุดนี้ก็คือรูปเล่มเนี่ยคือโคตรดีงามนะครับคือมี100ให้100คะแนนอยู่แล้วรูปเล่มทำดีมากนะครับคุณภาพการพิมพ์ทำดีมากการแปลนี่ถือว่าใช้ได้เลยและที่สำคัญคือทำมาดีขนาดนี้ในราคาย่อมเยาขนาดนี้สามารถหาซื้อได้นะครับผม มนุษย์ธรรมดาอย่างพวกเราเนี่ยสามารถหาซื้อได้นะครับไม่ต้องไปโดนพวกพ่อค้าหน้าเลือดโกงราคาขายเล่มละหลายร้อยเพราะว่าหนังสือการ์ตูนเนี่ยเขายังคงมีเพียงพอกับลูกค้านะครับที่จะซื้อ ดังนั้นสำหรับคนที่สนใจจะซื้อก็พวกตามร้านหนังสือก็มีนะหรือว่าจะสั่งโดยตรงจากสำนักพิมพ์นะครับก็คือจากช็อปเด็กคลับก็ได้หรือว่าจะเว็บเนจาวูก็ได้เว็บเนจาวูที่ ปกติเราจะไปสั่งการ์ตูนของค่ายพี่เนทกันนะเนาะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ตรง description กันแล้วกันเราได้พูดถึงการ์ตูนของค่ายเด็กสักทีนะครับเพราะว่าอวยค่ายนี้มาไม่รู้กี่ไลฟ์ต่อกี่ไลฟ์ในเรื่องของคุณภาพของหนังสือรูปเล่มการพิมพ์อะไรพวกนี้เพิ่งจะได้รีวิวการ์ตูนของค่ายเขาเป็นคลิปแรกนี่แหละ ไหนๆก็ชี้ช่องทางของช็อปเด็กคลับแล้วก็ขอแกะรีวิวนี่ไปด้วยในตัวเลยนะครับนั่นก็คือ กันดั้มบัต <laughs> กันดั้มบัตรแรบบิทคอลเลกชันพิเศษนะครับในเวอร์ชั่นคุณปู่ RX 78 Gundam นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดที่ราคา 450 บาทนะที่ทำขายออกมาเป็นบัตรแรบบิทแล้วก็มีของข้างใน มาดูของข้างในกันละกันสาเหตุที่แนะนำในนี้เนี่ยเพราะว่ามันหาซื้อได้จากช็อปเด็กคลับเหมือนกันนะครับด้านในนี่คือเป็นซองที่เขียนว่า Limited Edition ขึ้นคำว่า Limited ปุ๊บนี่คือโอเคหมดแล้วหมดเลยใช่ไหมได้เป็นแมสผ้านะครับลายกันดั้ม RX 78 คุณปู่ของพวกเราซึ่งโอเคหน้าตาของ RX 78 เนี่ยแถมเป็นเวอร์ชั่นที่มี detail เนี่ย ดีมากสวยมากครับเท่ อันนี้มีสายคล้องสายรัดแข็งแรงนี่มีเครื่องหมายโอเคอ่ะ ต่อไปดูที่เสื้อกันนะครับเสื้อก็เป็นลายแบบเดียวกันกับหน้าแมสอันนี้นะครับส่วนเรื่องคุณภาพเสื้อนี่แทบไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยเสื้อของเด็กเนี่ยผมจะสั่งพวกเสื้อวันพีซพวกอะไรมาที่เราเคยแนะนำไปในหลายคลิปก่อนนู้นนานมาก แต่ละคนนี่พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าเสื้อสวยมากครับแต่มันหมดไวจังเลยเฮ้ยประมาณนั้นครับอันนั้นก็จะแล้วแต่คนชอบเพียงแต่ว่าลายเท่นี่คือมันบาดใจจริงคนก็เลยแบบแย่งกันน่าดูคุณภาพเสื้อดีอยู่แล้วนะครับอ่ะทีนี้มาดูที่ตรงส่วนตรงนี้ครับอ้าวสแกนปั๊บรับเลยเพียงสแกน QR code นี้กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนรอรับพวงกุญแจทางไปรษณีย์5วันทำการเอ้ามีพวงกุญแจอะคริลิกนะครับ สะสมให้ครบทั้ง3แบบ มีค่าบริการจัดส่งชิ้นละ60 บาทข้างในมีแค่นี้นะครับเป็นแผ่นด็อกแดกแบบนี้ซึ่งตัวบัตรเนี่ยสวยงามมากนะฮะเนี่ยลองดูแบบแวบๆมีแบบลายนูนๆหน่อยนึงใช่ไหมซึ่งลายที่ผมได้เนี่ยเป็นลายที่เหยที่สุดนะครับก็คือเป็นคุณปู่ RX 78 ยืนเวอร์ชั่นขาขาวเปลือยเลื้อยไร้ detail ใดๆนะฮะเรียกได้ อีก2ลายเนี่ยผมว่าสวยกว่าก็คือลายซาคุกับกันดั้ม RX 78 เหมือนกันแต่มันทำท่าวิ่งอยู่แล้วมี detail สวยๆคือเป็นราคาที่โอเคนะครับเพราะว่าได้ทั้งเสื้อทั้งแมสแล้วก็บัตรนี้ด้วยแต่ไม่รู้ว่าวันที่ตัดเสร็จลงคลิปแล้วนี่มันหมดเขตหรือยังนะในส่วนตรงนี้ สำหรับต้อมแกะกล่องคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับขอบคุณมากๆที่นั่งฟังจนถึงจุดๆนี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสุดท้ายนี้ก็ฝันดีนะครับ